สบายดีสบายดียามเช้าๆเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็บ่แพงกะสิพาพี่น้องไปยามหลีเนาะ หลีในห้วยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลย ลุ้นชมกันเลยพี่น้อง บ่แสงย่างก่อนแล้ว มื้อนี้บ่แพงก็ออก มาหน้านี่เนาะมาเกี่ยวข้าวอยู่หน้านี้ มื้อนี้ แล้วก็มายามหลีเลย อากาศกำลังดีพี่น้องป่าไม้ เสียงน้ำต้นเหินๆเนี่ย เป็นสวน สวนพ่อบ่แพงเนาะ เพิ่นปลูกหน่อไม้ปลูกหน่อไม้ไร่ ปลูกหน่อไม้ไร่ปลูกหน่อไม้บงพี่น้อง เฮ็ดสวน เพราะว่าหน่อไม้สิมักป่าเนาะ พากันเฮ็ดสวน และเพิ่นสิปลูกหน่อไม้ ปลูกหน่อไม้หลายอย่างพี่น้อง อืม น้องขาวขุดจิหล่ออีกแล้ว พี่น้อง ปลูกหน่อไม้ เป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องนำเนาะพี่น้องหน่อไม้เลี้ยงน้องแล้วก็หน่อไม้ไร่หน่อไม้บง เนาะ เบิ่งไปชมนำกัน สิได้หรือบ่ แพงก็ออกมาแต่เช้าๆเลยมื้อนี้ อืม สมุนก็มารอ เห็นปลาบ่ หืมเห็นปลาบ่ บ่เห็นเพิ่นว่า เฮ้อ เห็นปลาบ่ เห็นปลาบ่ หืม <laughs> เห็นบ่ แนวตักนี่ อยู่น้ำห้วยเด้อพี่น้อง อากาศยามเช้าๆ
แม่ก็คือ
อืม
ปลาลงน้ำ
อืมปลาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงก็สิขอแกะอืมปลา เอาแหมาหว่านเด้เนาะ เดี๋ยวบ่าวแพงขอโจไว้ไปยกขึ้นแป๊บหนึ่งก่อนเด้อบ่มีขาตั้งกล้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เอาพี่น้องหลังจากย่อขึ้นมาแล้วกันเนาะ ถือกหลายอยู่เด้พี่น้อง อ่าโต ปลาหยังแหน่มีปลาหยังแหน่ เก็บซะ
เกี่ยวนะว่านำเนี่ย
สิพากันเก็บปลา ปลาขาวมนเนาะพี่น้อง พี่น้อง
อ่าดูดิ
แหน่ พากันกินปลาละ
กุ้งอ๋อตกกุ้ง
ขาว
ใหญ่พี่น้อง
มาถกกุ้ง เบิ่งอย่าดื้อ
เบิร์กคุณเลย
ตีหัวก่อนนะ เก็บปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้ ล้างตัวน่ะสิไปปลายังน่ะ
เอิ้นว่าปลาขาว
พี่น้อง
ปลาจัน
ปลานวลจันทร์บ่
แต่แต่ใช่หรือบ่ใช่ มีหลายอยู่
หลายปลาพี่น้องโอ้ปลาบูบ่นะ แข็ง ปลาบูพี่น้อง
มันจะกินกุ้งได้ดิ มา
อันนี้สิเป็นลูกปลากดเนาะพี่น้องอันนี้นะ ลูกปลากด
กุ้งลายนี่เห็น
ปลารสแล้ว ปลารสนี่เห็ดได้กินเนาะแซ่บพี่น้อง นี่ ปลารสแล้ว ปลาสิลงเพราะว่าเห็ดในห้วยเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหลายอยู่แล้ว อืม น้อง ปลาเข็ง อืม ปลานวลจันทร์ หลายเด้พี่น้อง
ป้าเนี่ย
บ่าวแสงก็เก็บปลา
เนี่ย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก มีปลาดุกนำพี่น้อง
อันตรายอันตราย
อืม พี่น้อง ปลาบู ปลาบูพี่น้อง พี่อ้ายปลาพี่อ้าย ปลาบูถือลายได้พี่น้องเลย นี่
เฮ้ย รู้สึกมืออีกเลย
ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง มาเด้อหมดจอมาหาบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ เก็บปลานำกัน ปลาดกุ้งนะ
เอาเยี่ยม
ปลารดพี่น้อง แสงจับปลารดดู ให้ลูกปลาไหล
มันก็ไล่เผือก
กุ้งหลายได้พี่น้อง โอ้พี่น้อง ได้หลายเด้อ
อ๋อ
อ๋อตัวเก็บกุ้งเก็บกุ้ง
กุ้งกุ้ง
อุ้ยกุ้งพี่น้อง เบิ่งกุ้งนี่
ไวเนาะ
อืม
เออปลากระดิ่งของน้ำ
กุ้งกุ้ง สิเก็บนะได้เนาะบาทในเบิด ต้องเทขึ้นไปให้แม่บ่าวแพงเก็บซอยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเก็บอยู่นี่บ่เบิดง่ายเด้พี่น้องเอ้ย อืม อืมพี่น้อง นี่ ปลาดุกแสง มาเด้อหมุดจอหมุดจอเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งนี่นะพี่น้องจักสิเก็บในได้กุ้งนี่ กุ้งหลายก็ได้มันหักใบตองหลายเนาะอืม พอกินพี่น้อง นี่ ปลารด เบิ่งโตกุ้งนะพี่น้อง มานกระดอกกระเดี่ย เก็บนำกันเด้อมาเก็บนำกันเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาซอยบ่าวแพงเก็บแหน่พี่น้องเก็บบ่เบิดดอกเบิ่งคักและกุ้งนะ สิได้เทขึ้นทางเก่าเนาะ กุ้งลงพี่น้องเอ้ย ในบ่องเป่งนะบ่องได้แสง เก็บถาสิไปเบิ่งเบิ่งบ่องเป่ง อุ้ยพี่น้องกุ้ง กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ใช่ อืม แสงก็เก็บ
เป่งเด้ตามเป่งเด้
<laughs> พี่น้อง แมงคาม แมงคามก็คือมาถือหลี่เดี๋ยวบินอยู่กระเทิงได้จังมาตกลงหลี่ จักบ่าวแพงสิเฮ็ดแนวใดกับกุ้งนี่พี่น้องมันบัดขี้เหงื่อหลายเนาะกุ้งก็หลายพี่น้องขี้เหงื่อก็หลายบาดนี้ มันก็เลยเก็บยาก กุ้งบ่มีตัวน้อยเด้พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ หมุดจอเด้อหมุดจอ อืม ปลา พี่น้อง อืม ปลาตัวแสง พี่ นี่เป็นลูกปลากดพี่น้อง ลูกปลากด อากาศกันยามมื้อเช้าพี่น้องโอ้ยแจ่มใสดี ลูกปลากด เก็บนำกันเด้อ นี่พี่น้อง ปลานี่มกแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลาคาบคองเนาะ แต่บ่ฮู้พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นฮ้องปลาหยังอันนี้เป็นปลาคาบคองฝั่งลาวฮ้องปลาคาบคอง ปากน้อยๆหนึ่งได้จึงไปคาบคองได้พี่น้อง
ขับคลองขับคลอง
คาบคองหักมาอยู่ในห้วยเนาะ
ขับคลองปลาขับคลอง ขับและเป็นขับ ขับคลอง
อืม เทิงกุ้งเทิงซิวพี่น้องเอ้ย เก็บซอยบ่าวแพงแน่ นี่พี่น้องกระปูนี่คล้ายๆเออกระปูนี่แซ่บได้พี่น้องกระปูเขาห้องกระปูขี้เหล็ก ถึงสิโตน้อยแต่ก็แซ่บพี่น้องปูนี่ปูขี้เหล็กเขาห้อง มันสิเป็นปูพันธุ์บ่ใหญ่เนาะพี่น้องเป็นพันธุ์น้อยๆแต่ว่าแซ่บ
พันขี้เหล็ก
เขาห้องว่ากระปูขี้เหล็กเนาะฝั่งลาวห้องกระปูขี้เหล็กบ่ฮู้ฝั่งไทยเพิ่นห้องแนวใดสิมักอยู่ตามห้วยพี่น้อง ตัวน้อยๆหนึ่งดอกหักแข็งแข็งแซ่บกุ้งนะแสงเนื้อปลาตะเพียนตะเพียนหรือนวลจันทร์
ครับแม่
นวลจันทร์พี่น้องปลานวลจันทร์
มันจันทร์กับบ่แม่นปลาอย่างปลาสอยบ่
ปลาสอยบ่บ่ฮู้คือกันเนาะบ่าวแพงก็ได้ <laughs>
แล้วนี่มีฮอดปลาเพี้ยได้แพงเลย
บ่
เออได้ได้นี่ว่างสับตัวเดียวนี่
มาแต่ไสเนาะ
อ๋อได้แล้วได้นะโอ้เขาเป็นบ่เชื่อก็ปลาเพี้ยเนาะ
อ่ามาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะจบคลิปบ่าวแพงก็สิเลือกปลาเลือกกุ้งกับบ่าวแสงเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามวันนี้บ่าวแพงก็สิขอบคุณเลยเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าติดตามแล้วก็รับชมบ่าวแพงเนาะบัดแล้วบ่าวแพงก็ได้พันซับแล้วพี่น้องถือว่าผ่านกฎของ YouTube แล้วเนาะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเนาะที่ให้กำลังใจเข้ามาอย่างไรก็อย่าลืมติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อหักน้อยๆแต่ขอให้หักนานๆเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ